วันนี้เนี่ยขออนุญาตเริ่มต้นที่เรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมหน่อย
ค่ะ
นะครับสถานการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดเนี่ยสถานการณ์นั้นเริ่มคลี่คลายดีขึ้นนะครับแต่ว่ายังมีบางจุดโดยเฉพาะจังหวัดที่อยู่ท้ายน้ำลุ่มเจ้าพระยา
ครับ
ยังคงมีสถานการณ์น้ำยังท่วมสูงอยู่นะครับอย่างเช่นที่จังหวัดอ่างทองคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปดูครับที่จังหวัดอ่างทองครับมีหนึ่งในผู้ประสบภัยได้เปิดเผยคลิปภาพครับนาทีที่มวลน้ำเนี่ยทะลักเข้ามาเนี่ยครับคุณผู้ชมครับแบบไม่ทันตั้งตัวเลยครับบ้านหลังนี้นี่ฮะเป็นไงฮะ
โอ้โห
เนี่ยครับ ทะลักเข้ามาจริงๆใช้คำว่าทะลักได้เลยเนี่ยครับ
โอ้โห
บ้านหลังนี้อยู่เกือบสุดซอยครับคุณผู้ชมครับในเขตเทศบาลเมืองอ่างทองภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านเนี่ยจะเห็นว่าทุกคนกำลังช่วยกันเก็บของขึ้นสู่ที่สูง เพราะว่าน้ำเนี่ยเริ่มล้นแนวกันหน้าบ้านครับแต่ว่าระดับน้ำเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งน่องนะครับแต่ว่าวินาทีที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คือจังหวะนั้นเสี้ยววินาทีน้ำก็ทะลักเข้ามาอย่างรวดเร็วแล้วก็แรงด้วยครับ นี่ฮะคุณผู้ชมดูภาพอีกทีหนึ่งเนี่ยครับจังหวะนี้
นี่ ไม่ถึงครึ่งน่องแต่แป๊บเดียวนี่ขึ้นระดับเอวเลยนะฮะ
ครับเข้ามาเต็มเลยครับทีนี้ทุกอย่างข้าวของทรัพย์สินกระจัดกระจายไหลไปตามน้ำวุ่นกันไปหมดครับไม่รู้จะเก็บจะคว้าอะไรก่อนดีครับคุณผู้ชม
โอ้โห
ค่ะ
ครับ
แต่ที่สำคัญพอมาแป๊บเดียวเนี่ยไฟดับเลยฮะไฟตัดเลยนะฮะ